อากาศร้อนๆอย่างนี้ แดดแรงๆอย่างนี้ ถ้าจะไปซื้อน้ำแข็งกินก็คงจะลำบากใช่ไหมครับ ไหนจะต้องเสี่ยงกับท้องเสีย ไหนจะต้องเสี่ยงกับกระสอบใส่น้ำแข็งที่ไม่สะอาด วันนี้ผมมีตัวเลือกที่มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับนี่ครับ เครื่องทำน้ำแข็ง HICON HZB ยี่สิบ F ครับ เครื่องทำน้ำแข็งนี้นะครับ วัสดุภายนอกเป็น stainless steel นะครับ กันสนิมกันรอยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถผลิตน้ำแข็งได้วันหนึ่งเนี่ยมากกว่า สามสิบ แก้วหรือ ยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไปนะครับผม โดยการผลิตทั้งวันขั้นต่ำนะครับผม ด้านหน้าเป็นช่องพลาสติกมองใสนะครับ มีปุ่มแล้วก็หน้าจอดิจิตอลอยู่ด้านบนนะครับผม การใช้งานไม่ยากครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วผมขออนุญาตปิดเครื่องให้ดูก่อน อ่า เบื้องต้นเราสามารถเติมน้ำได้จากช่องด้านบนนะครับ ก็คือช่องนี้ ช่องด้านบนก็คือเปิดฝาน้ำออกมานะครับ ก็จะเจอกับช่องเติมน้ำซึ่งมีขีดวัดระดับน้ำฟูอยู่นะครับ อย่างที่เห็นนี้ เติมน้ำถึงระดับก็จะมีช่องบอกนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลว่าให้เราเติมน้ำถ้าน้ำมันแห้งหรือว่าหมดออกจากเครื่อง หลังจากนั้นก็สามารถกดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยครับ การใช้งานไม่ยากครับ เพียงแค่เปิดเครื่องแล้วก็เลือกขนาดของน้ำแข็งที่ต้องการโดยการกดปุ่มบวกหรือลบนะครับ ก็จะสามารถเลือกขนาดของก้อนน้ำแข็งได้ว่าจะให้ก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กมากน้อยแค่ไหน การบวกลบแต่ละบวกแต่ละตัวเนี่ยที่ก็จะมีผลต่อระยะเวลาในการทำน้ำแข็งด้วยครับ ตัวอย่างน้ำแข็งนะครับที่เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นระดับสามนะครับ น้ำแข็งก็จะมีแกนกวงตรงกลางเล็กน้อยนะครับ น้ำแข็งก็จะผลิตใช้ระยะเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาที จริงๆแล้วมันผลิตได้เร็วสุดประมาณ สิบ นาทีนะครับ แต่จะต้องเป็นน้ำแข็งก้อนขนาดเล็กที่สุด ตัวเครื่องเนี่ยหลังจากเราเปิดเครื่องให้ทำงานไปแล้ว เครื่องก็จะเช็คเซ็นเซอร์น้ำ เช็คระดับความเย็นของอุณหภูมิภายนอก ก็จะมีที่หน้าจอก็แสดงเห็นถึงอุณหภูมิภายนอกเครื่องนะครับ สามสิบสาม องศาที่เห็นนี้ เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งจะเห็นเป็นก้อนน้ำแข็งหมุนๆนี่ก็คือมันกำลัง process อยู่ว่ามันกำลังจะเตรียมการทำน้ำแข็งนะครับ หลังจากมันคิดไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะส่งน้ำเนี่ยผ่านตะแกรงทำน้ำแข็งด้านหน้านี้ครับ อ่า น้ำแข็งก็จะผ่านช่องทำความเย็นแล้วก็ถูกประเก็บไว้ด้านล่างนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงเห็น สำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับ สามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องได้ แล้วก็สามารถตั้งระยะเวลาที่ว่าจะให้เครื่องมันทำงานได้ถึงตอนไหนนะครับ ผมขอยกตัวอย่างการทำงานการตั้งเวลาสักนิดหนึ่งครับ โดยการกดปุ่ม timer นะครับ หนึ่งครั้งครับ ระยะเวลาจะขึ้นด้านล่างนะครับ เขียนว่า หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ กด timer หนึ่งครั้ง เราก็สามารถเลือกว่าจะให้มันเปิดหรือปิดตอนกี่โมงนะครับ หมายถึงกี่ชั่วโมงหลังจากที่เปิดเครื่องนะครับ สามารถตั้งได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วยกัน หลังจากตั้งไปแล้วนะครับ เครื่องมันก็จะทำงานแล้วก็พร้อมกับนับเวลาถอยหลังจนกว่าถึงเวลาปิดเครื่องนั่นเองครับ น้ำแข็งที่จะออกมานะครับ ก็จะเป็นน้ำแข็งที่สะอาดบริสุทธิ์ตามน้ำที่เราใส่เข้าไปนะครับ แนะนำใส่เป็นน้ำกรองหรือว่าน้ำจากขวดขวดที่สะอาดสดชื่นแล้วเท่านั้นนะครับ การกินไฟเครื่องนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะมันจะกินไฟมากหรือเปล่า จริงๆเครื่องนี้เนี่ยประหยัดไฟมากนะครับ กินไฟเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์พีคนั่นหมายถึงที่ผลิตกำลังสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เท่านั้นครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็เริ่มทำงานผลิตน้ำแข็งนะครับ มันจะสูบน้ำขึ้นมาเช็คน้ำกับตะแกรงน้ำแข็งนะครับ หลังจากมันได้ที่แล้วมันก็จะกดน้ำแข็งออกมาให้อัตโนมัตินะครับ ทันทีที่มันเต็มเนี่ยมันก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติอ่าทันทีที่เต็มน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่แล้วครับ แล้วมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะกดเซ็นเซอร์นี้เพื่อหยุดทำการทำน้ำแข็ง ก็มีหลักการง่ายๆ น้ำแข็งที่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมตักให้ดูนี่ครับ น้ำแข็งก็ก้อนสะอาดสดใส น่ารับประทานใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ น้ำแข็งที่เหมาะกับออฟฟิศหรือว่าครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าจะมีปาร์ตี้เล็กๆ ก็สามารถที่จะไปใช้ในบ้านของคุณได้ครับ และนี่คือ HICON บี แซด เอฟ ยี่สิบ เอฟ ครับผม ขอบคุณครับ